คนไม่ดีคนนี้มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า หัวใจปืนข่าวได้โอกาสจากเธอหรือไม่ ชีวิต
กลับมาแล้วเหรอพ่อตัวดี
มีใครไปฟ้องอะไรแม่อีกเหรอครับ
ทำไมต้องระแวงด้วย หรือว่าเราไปทำอะไรไม่ดีไว้ฮะ
ผมก็แค่ไปฉลองกับเพื่อนนะครับ
จนลืมหนูปลิม
เออจริงด้วย ลืมได้ไงเนี่ย แล้ว ปิมอยู่ไหนครับแม่
แม่ให้คนขับรถไปส่งที่กรุงเทพแล้วจ้ะ
แล้วปิมเขาว่ายังไงบ้างครับ
จะยังไงล่ะขนาดแฟนตัวเองยังลืมเลย นี่ คงไม่ต้องให้แม่บอกนะ ว่าต้องทำมันยังไงต่อไปอะฮะ
เรื่องแค่นี้ยังคิดไม่ได้ แล้วจะไปทำมาหากินอะไร
ทำไมต้องเอาเรื่องแค่นี้มาตัดสินผมครับพ่อ
ก็หัดทำตัวให้เป็นโลเป็นภัยเหมือนลูกคนอื่นเขาบ้างสิ
ใจเย็นนะคะคุณ
ได้ ผมจะพิสูจน์ให้พ่อเห็น ภายในปีนี้ผมจะยืนให้ได้ด้วยตัวเอง
ขอให้มันจริงเถอะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะนะ ถ้าไม่มีฉันไม่มีแม่แกเนี่ย น้ำหน้าอย่างแกมันจะทำอะไรเป็นนะ
นางจันน่ะมันหนีตามผู้ชายไป แล้วมันก็เอาข้าวของของฉันไปด้วย ก็เหลือแต่มือถืออ่ะ ฉันก็เลยเอาไปขาย เรื่องก็มีแค่เนี้ย
นี่แกจะแรดไปถึงไหนอะ คบทำไมเพื่อนเร็วๆแบบนั้นนะฮะ ฉันบอกให้แกคอยดูแลแม่แต่แกดันหนีมาเที่ยว
ก็แม่เป็นอัมพาตอ่ะ จะให้ฉันเช็ดฉี่เช็ดอึแม่วันละสามสี่รอบอ่ะ ฉันทำไม่ได้หรอกนะ แม่อยู่วัดอ่ะก็มีแม่ชีดูแลอยู่แล้ว
แกก็เลยหนีมาเที่ยวกันสิฮะ ระวังไว้เถอะนะจะท้องไม่มีพ่อ
ก็พี่อ่ะเลิกทำงานแบบนี้สักทีสิ จะได้ไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ
แกคิดว่าฉันอยากเป็นอย่างนี้เหรอ กลับบ้านกับฉัน กลับไปดูแลแม่
ฉันไม่กลับ
แกกล้ากับพี่เหรอ
กล้าไม่กล้าฉันก็หนีมาถึงนี่แล้ว
กลับบ้านกลับไปดูแลแม่
ฉันไม่กลับรักกันมากอ่ะก็กลับไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกันเองสิ
เอา
อย่า อย่าพี่อย่า อย่า พอพี่พอ พอแล้ว
สิงห์ เดี๋ยวข้าจะกลับบ้านเอาเงินไว้ให้แม่ คงไม่อยู่อีกหลายวัน เอ็งอยู่ทางนี้คอยดูแลมันด้วยแล้วกัน
ครับพี่
แล้วตามมีสองคนให้เจอ แล้วเก็บมันให้เงียบที่สุด
ครับ
ไม่กลับบ้านแล้วเธอจะอยู่พัทยาต่องั้นเหรอ
ใช่
เธอจะบ้าเหรอแม่เพชรเขาตามตัวเธออยู่นี่เขาต้องจับเธอกลับบ้านนั้นอีกแน่ๆแล้วเธออย่าคิดนะว่าถ้าเธอไม่ยอมขายตัวแล้วเธอจะหนีออกมาจากบ้านนั้นได้อีกอะ
ฉันต้องอยู่ ฉันต้องตามตัวนางจันกลับมาให้ได้ แล้วฉันรู้ด้วยว่าพี่สิงห์อะช่วยฉันได้
นี่เธอคิดอะไรโง่ๆฮะแม่เพชรเขาอิทธิพลโคตร
ฉันไม่กลัวหรอก แล้วนายอ่ะก็ต้องช่วยฉันด้วย นายต้องรับผิดชอบสิ่งที่นายทำ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อะไรกันเนี่ยขนาดล้างเนื้อล้างตัวจะสะอาดแล้วอะ กลิ่นยังติดตัวอยู่เลยอะ
นั่นสิ แขนขาเป็นจ้ำขนาดเนี้ย
เจ๊เห็นด่าแน่
พวกหล่อนก็รีบเข้าไปเอารองพื้นบอกๆเข้าไปสิไม่มีใครทันสังเกตเห็นหรอก
คิดแล้วมันเจ็บใจจริงๆคอยดูนะ ฉันต้องหาทางเอาคืนพวกมันให้ได้
อ้าวนี่สาวๆมัวแต่อ้อยอิงอ้อยส้อยกันอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะแต่งหน้าแต่งตัวดิแขกจะเข้าร้านอยู่แล้วนะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวนี้นี่แหละเจ๊
ก็ไปสิ
จ้า
เออนี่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 เดี๋ยว ทำไมต้องหลบหน้าหลบตามีอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่มีอะไรหรอกเจ๊
ไม่มีก็หันมา ฉันบอกให้หันมา อุ้ย คุณตายแล้ว อุ้ย เฮ้ย อุ้ยตายแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่พวกเราไปฟัดกับหมาที่ไหนมาจ๊ะ
ถูกหมามันฟัดมากกว่าเจ๊
หมาที่ไหน
ก็ไอ้พวกบ้านนู้นนะสิเจ๊
แน่ใจว่าไม่ไปหาเรื่องเขาก่อน
โอ้ยเจ๊ก็พวกมันอะมาเย้ยพวกเราก่อนบอกว่าไม่มีปัญญาจากผู้ชายดีๆอย่างคุณเกดและยังบอกอีกว่าอยู่บ้านเนี้ยมีแต่เจ้ากับเจ๊งพวกฉันเนี่ยก็เลยทนไม่ไหวอะเจ๊
หล่อนไม่ได้ตอแหลใช่นะ
อืมเจ๊ฉันจะไปต่อแหละเจ๊ทำไมล่ะ นี่เจ๊เจ๊แล้วที่ร้ายไปกว่านั้นนะมันยังด่ามาถึงเจ๊ด้วย แต่ว่าฉันไม่เล่าให้เจ๊ฟังหรอกเดี๋ยวเจ๊ก็หาว่าฉันตอแหลอีกอะ
นี่ นางโจรบิ้วมาซะขนาดเนี้ยไม่เล่ามีตบนะเว้ย
โหเจ๊ก็ ฉันกลัวเจ๊จะสะเทือนใจนี่ถ้าเจ๊ไม่ขออะฉันไม่เล่าจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยเล่ามา
คืออย่างนี้เจ๊ บ้านนั้นอะมันบอกว่าเจ๊เนี่ยนะทั้งโง่ทั้งดำไม่มีทางเลยที่เจ๊จะเอาเฮียหมามาทำผัวได้ แล้วมันบอกนะว่าเจ๊พิงของมันเนี่ยนะทั้งสวยเป็นนางฟ้ารอดกว่าเจ๊มากมายก่ายกอง แต่ที่สำคัญนะเจ๊ มันบอกว่าเจ๊พิงเนี่ยเป็นนางฟ้า ส่วนเจ๊นี่นะเป็นแค่เห็บหมานะเจ๊ พวกฉันนะฟังแล้วก็ปรี๊ดแตกเลยนะเจ๊ มีอย่างที่ไหนมาว่าเจ๊เนี่ยเป็นแค่เห็บหมา
ทำอย่างนี้มันจะไม่มากไปหน่อยเลยอีพิง
เป็นอะไรเพลินมาถึงก็มาเหวี่ยงใส่เลย เม็นหมดเลยจ๊ะ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย ฉันรู้หมดแล้ว เรื่องที่หล่อนส่งคนไปทำร้ายเด็กฉัน
ฉันเนี่ยนะ
เออ เอพิวเมจูนมันเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว
มันนี่สิเนี่ย นี่นางจูน ถามจริงๆเหอะแกไปเป่าหูนางเจ๊มันทำไมเนี่ย
อ้าว ก็อยากแก้แค้นไม่ใช่เหรอ
นางจูน
ก็ไม่ต้องเหนื่อยแรงพวกเราไง ฮะ
มันตอแหล มันคงอิจฉาที่คุณกรีดเนี่ยมาออกพวกฉันนะสิ
เรื่องเนี้ยพินยืนยันได้นะคะ ถ้าพวกเราเริ่มก่อนอ่ะเราจะเป็นรอยตามตัวอย่างนี้เหรอคะ
ดู มีแผลก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กของฉันเริ่มก่อนแล้วไหนจะเจ๊พวกหล่อนมันด่าว่าฉันเป็นเห็บหมาอีกล่ะจะว่าไงอีพิง
ฉันไม่ได้ด่า แต่ถ้าใครด่าเนี่ยนะ เจเห็นด้วย <laughs> อีเห็บหมา อีพิกอ่าอ่าอ่า จะว่าใครเนี่ยต้องมีหลักฐาน ถ้าไม่มีเนี่ยไปหาน้ำปลามากินซะ มีทั้งปลา มีทั้งเกลือมันจะได้หายเออหายโง่จะได้ไม่โดนพวกกะหรี่สามเดือนเนี่ยมันมาปั่นหัวเอา
กินน้ำปลาแล้วหายเออหายโง่ใช่ไหม ได้ งั้นหล่อนก็กินเองเลย เป็นไง ฉลาดขึ้นไหม <laughs> อีพลัน
กันช่วยเลย
ตบเลยเจ๊
คนไม่ดีคน
ไม่พอ
มีสิทธิ์
ไม่พอสักทีลูกไม่พอ
หัว ใจ เพื่อนค่ะได้โอกาสจากเธอหรือไม่ ชีวิต วันนี้ ต้องการมีคนสุดท้าย